มึงให้พูดอุ้ยกล้องมัวปะเนี่ย ตึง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  เป็นไงบ้างคะ ไม่มาไม่ จังหวะนี้นะคะ เอาของไปส่งให้เพื่อนก่อนจ้า รถเยอะมาก มึงไม่จอดให้กูไปบ้างเหรอกูถามจริง จอดให้เนี่ย เอาละเอาละ อ้าวอะไร อ้าขอไปได้ไหมคะ คลิปนี้ชื่อว่าไอทีพาทัวร์นะคะ เพราะว่า เฮ้ย รู้สึกยังไงเหรอคะแบบไม่ได้เข้าคณะมาเป็นปีอะ ไม่รู้ค่ะ รู้สึกมีสังคม รู้สึกเป็นคนจริง ๆอะ ตื่นเต้นมากทุกคนตื่นเต้นจริงไม่อยากเปิดเทอมเลยอ่ะคนต้องเยอะมากๆ ตอนนี้ก็เยอะมากๆเลยนะ คนดูก็ มึงให้พูดอุ้ยกล้องมัวปะเนี่ย มึงให้พูดถึงประสบการณ์ที่มึงเคยมีแก่คณะนี้
อ๋อ นี่ไง ตรงที่เรา
เอ้ยเอ้ย
อ๋อนั่งเล่นเพลง
เธอมาเพื่อถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป
อันนั้นมันเป็นของช่องเก่า
เล่าให้ฟังนะคะ
เป็นคลิปแรกทำ YouTube
ก็คือแจงอ่ะ เป็นกริซซี่คาเฟ่ในวันนั้น
กูโดนมึงทวงอ่ะ
เหมือนมาก
แล้วก็มีประสบการณ์ที่เรานั่งก็วันนั้นปะ อะไรนะเดินลงมาอะไรนะ
แจงแซวผู้ชายนะคะวันนั้น
เซลจนกลัวเนาะจนว่าเขาแบบเขาเลิกเรียนแล้ว
อ๋อเออเขาไม่อยู่แล้วนะ โอ้ยเขาไม่อยู่แล้ว
ก็
เขาไม่อยู่แล้วนี่หมายถึงว่าอะไร
หมายเขายังอยู่บนโลกใบนี้ แต่หมายถึงเขาไม่เรียนที่นี่แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเจงสีเจ้าของช่อง
เล่นกล้องเวอร์ ตอนนี้นะคะรอเพื่อนมาซึ่งอันนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่น่าจะเป็นต่างสาขาต้องมั่นมากเลยอ่ะ รู้สึกแบบ เป็นตากล้องที่เยี่ยมมาก สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเพื่อน
อุ้ยอร่อย
กูใส่แมสเลยจบ นี้นะคะ ตัวเต็งเซ็งพาณิชย์
บ้าไม่เคยไป
เมื่อคืนมึงก็ไปค่ะเหยียบโต๊ะค่ะเนาะ
ว้าเหยียบเก้าอี้
อ๋อ มาก ถ้าอยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกของพี่ๆสันทนาการต้องทำยังไงคะ
อันดับแรกต้องถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราพร้อมที่จะแบบเป็นที่สันทนาการหรือเปล่าเราพร้อมที่จะพร้อมมอบความสนุกให้น้องๆหรือเปล่า
เออ มันต้องมาจาก energy ใช่ไหม
นี้ energy energy CDA
อันไหนโชว์โชว์เฮ้
energy
ตึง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 
เรียกมึงแกงกูมากใช่ใช่
เขาเป็นคนแปลกต้องเป็นคนแปลกนะเออ เออ ไปไปไปเอออีดอกเคดิ
น้องจะได้จอย
เออเนาะสาวจี ว้าย ช่องอะไรคะอันนี้
ไอซ์คิง
นี่นะคะก็คือเพื่อนจี้ที่แบบว่าแซ่บซายัวสุดกึบ
เอ้
โอ้
ย
นะคะวันนี้
น่ากลัวจัง
จริงเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ
ประเทศอะไรเอ่ย
อุ้ย
ลาว
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ งอนงอนงอน
เจอปึ่มปึ่มเจอ เป็นไงบ้างคะไม่มาไม่เต็ม มันไม่ใช่ภาพ
บรรยากาศไม่เป็นใจเลยนะคะ มาวันแรกฟ้าก็ลงโทษซะเลย
อันนี้คือทางหนีตำรวจนะคะน้องๆกลัวมากเลย
คือต้องหันไปทางไหน โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันรับน้องจริง เป็นไงล่ะ มีวันรับน้องจริง แล้วก็วันรับน้องปลอม ปี3แล้วอะไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็วันนี้นะคะ มีส่งนมสตรอเบอรี่ ใครที่ไม่รู้ว่าฉันทำนมสตรอเบอรี่นะคะ นี่ น้องชื่อแบรนด์หวานพันแคลนะคะ คือชื่อแบบน่ากลัวใช่ไหม แต่ว่ามันเหมือนเป็น feel แบบล้อเลียนมากกว่า มันเป็นของหวานนะคะ มันเป็นนมสตรอเบอรี่เนาะ ก็วันนี้ส่งเยอะมาก 6 ขวด 4 ขวด 2 ขวดอะไรก็ว่าไป นมสตรอเบอรี่เนี่ย มันเป็นธุรกิจที่แจงทำมาตั้งแต่ปี1 มันได้หยุดไปเพราะว่าเราได้กลับไปอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ได้กลับมาทำน้องก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันเติบโตมากขึ้นนะคะ คือมีภาพแบบคิดไว้เยอะนะ แต่ไม่พูดดีกว่า ก็รอดูแล้วกันนะคะ
เราจะกลับหอ
อ๋อ
ไปไหน
การส่วนมึง
มี NPR ไหม
พี่อาเหรอ อ๋อ
โอเค โอเค
นึกว่าจะมีเมื่อกี้
ที่นี่คือที่ไหนคะพี่ปิ่น
คือร้านแปดเหลี่ยมนะคะมีสำนักวิทยาบริการแล้วก็สำนักคอมค่ะ
เคยมาไหมคะ
เคยมาค่ะถ่ายสเก็ตหน้าแหกอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
<laughs> เขาชอบมาเล่นสเก็ตกันตรงนี้นะคะ
เป็นที่ที่มาอ่านหนังสือนะคะแต่ว่าอ่านได้แค่30 นาทีแล้วก็ดูหนังค่ะ คือตอนนี้เขารับน้องกันเยอะมากเลย
มองไม่เห็นอ่ะ น่าจะไกลมาก ท้องฟ้าสวย เหรอพี่ชื่ออะไร หยุดหยุดหยุด พี่ชื่อปินพี่ชื่อปินชอบทำท่าอย่างนี้
ไม่มีท่าค่ะ สวย
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็คลิปนี้นะคะ มันก็เป็นคลิปแรกสำหรับการใช้ GoPro ของแจงนะคะมรดกตกทอดจากพี่ชายนะคะ พี่ชายไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยได้ใช้เอง เข้าได้นะคะ GoPro เข้าได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าแจงก็ตื่นตาตื่นใจนะ หมายถึงว่าแบบเราไม่ได้เจอสังคมอะไรแบบเนี้ยเป็นปีแล้วอะคืออยู่แต่บ้าน ถ้าไปเจอสังคมก็เป็นสังคมที่แบบแค่เพื่อนเรา ไม่ได้ไปเจอสังคมที่มันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่แบบอะไรแบบเนี้ยหวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่แบบมาเข้ากล้องด้วยก็ กูไม่ได้แกล้งพวกมึงนะหวังว่าจะสนุกนะคะ ก็บ๊ายบาย วันนี้พอแค่นี้เหนื่อยมากเป็น2วันที่เหนื่อยถ่ายคลิปไม่ใช่อะไร แต่สนุกค่ะบ๊ายบาย ฉันยังไม่เลิกทำ YouTube นะทุกคน ฉันแค่แบบปลีกวิเวก แต่ก็กลับมาแล้วนะคะ